เมื่อวานนี้ก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถกกันอย่างหลากหลายนะคะกรณีที่ที่ประชุมร่วมรัฐสภามีมติไม่ให้เสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สู่การโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่ 2โดยอ้างอิงไปถึงข้อบังคับข้อที่ 41 มีความเห็นจากหลายฝ่ายพูดตรงกันบอกว่าการฝ่าทางตันกรณีนี้ควรจะไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
นายชวนหลีกภัยอดีตประธานรัฐสภาพูดถึงกรณีที่รัฐสภามีมติไม่ให้เสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เข้าสู่การโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่ 2โดยอ้างถึงข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ
วิธีการให้การพิจารณาความเห็นชอบบุคคล
41 ว่าบอกให้ไปขอ ให้ไปสอบถามที่นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภานะคะ
ซึ่งสมควรได้รับการ แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ไว้
และนายชวนเห็นว่ากระบวนการหลังจากนี้ต้องเป็นไปตามกำหนดการโหวตนายกวันที่ 27 กรกฎาคม
แล้วนะครับ ต้องมีผู้ รับรอง นะครับ
ส่วนการวิพากษ์วิจารณ์ถึงมติรัฐสภานั้นนายชวนบอกว่าในวันมูฮัมหมัดนอแนะให้ร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อพิจารณายื่นศาลรัฐธรรมนูญค่ะโดยย้ำว่ารัฐสภามีมติให้ความเห็นชอบแต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยอย่างไรก็จะผูกพันกันทุกองค์กร
มติของสภาก็เป็นมติ แต่ว่าชอบหรือไม่ก็เป็นเรื่องของ แล้วแต่ดุลพินิจในขณะนั้น ซึ่งถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเป็นไง คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็จะผูกพันกับหน่วยงานครับ
ขณะที่เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันเตรียมยื่นให้ผู้ตรวจการแผ่นดินและศาลรัฐธรรมนูญนะครับกรณีที่รัฐสภามีมติไม่เสนอชื่อนายพิธาเป็นนายกรอบสองเพราะมองว่าเป็นการกระทำที่ขัดรัฐธรรมนูญครับโดยฝ่ายการเมืองใช้ข้อบังคับการประชุมอยู่เหนือรัฐธรรมนูญแล้วก็เชื่อว่าอาจารย์ที่สอนกฎหมายหลายคนรับไม่ได้เพราะผิดหลักการอย่างมากซึ่งตน
ดังนั้นหากเราปิดประเด็นแคบไปเขาก็จะต้องขีดลง
จะยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินในวันที่
เรารู้สึกว่าเราถูกละเมิด
25 กรกฎาคมนี้ครับ
สิทธิเสรีภาพ ผมมองว่า ธงสิ่งที่ สมาชิกรัฐสภาต้องการ
ครับ
นะครับนำมาซึ่งวิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเราต้องมองว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด
ครับ
นะครับเขาจะใช้วิธีการแล้วก็อ้างกติกาเล็กๆคือข้อบังคับการประชุมของรัฐสภาเนี่ย
ครับ
มา ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญผมมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ชอบครับ
นายธนกิจวรธนชากุลอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดตั้งข้อสังเกตว่าการยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีดังกล่าวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 นั้นต้องฝ่าด่านกฎหมายอีกหลายด่านนะคะคุณผู้ชมด่านแรกผู้ยื่นคำร้องต้องเป็นผู้ถูกละเมิดสิทธิที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองด่านที่ 2ยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินต้องทำภายใน 90 วันด่านที่ 3ผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีเวลาพิจารณา 60 วันว่าจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งถ้าผู้ตรวจไม่ยื่น ผู้ร้องก็จะไปยื่นโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญใน 90 วัน สุดท้ายมีด่านที่ 4 อีกศาลรัฐธรรมนูญก็มีอำนาจพิจารณาว่าคำร้องที่ยื่นนั้นเป็นสาระอันควรได้รับการวินิจฉัยหรือไม่ ซึ่งถ้าศาลเห็นว่าไม่ได้เป็นสาระก็มีอำนาจไม่รับคำร้องไว้พิจารณาค่ะ
ทีนี้